จับตาความสัมพันธ์พลอยโต้งเพิ่งสวีทหวานล่าสุด unfollow กันแล้ว ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ตลอดระหว่างพลอย เฌอมาลย์และโต้ง ทูพีหลังไร้โมเมนต์คู่หวานชื่นแบบแต่ก่อน จนกระทั่งต่อมาก็มีภาพและคลิปน่ารักน่ารักไปทานอาหารด้วยกันแบบชิลๆเรียบง่าย เรียกได้ว่าสยบข่าวลือรักร้าว จนทุกคนนั้นเฮสนั่นกันเลยทีเดียวค่ะ และค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งคู่นั้นก็ควงแขนกันดินเนอร์หวานฉ่ำ มัมได้โพสต์สตอรี่อวดโมเมนต์สวีทกลางร้านอาหารระบุข้อความเอาไว้ว่า my love อีโมจิหัวใจสีขาว แต่ล่าสุดเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆพบว่าทั้งคู่นั้นต่างคนต่าง unfollow IG กันและกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือไม่ได้ follow กันมานานแล้วหรือยังไงกันเอ่ย ใดๆก็คือรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองน่าจะดีที่สุดนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ